อากาศ
เยอะหน่อย
เขาแค่เห็นกระโปรงหน้านิดเดียว
หมดแล้ว
ถ้าเราโทรหาเขาเขาไม่ให้เราขึ้นมาหรอก เขาจะเขาต้องเอาพวกเขาเอง
เราเสียเงินปะ
เสียหรอกเขาต้องบริการเรา
นี่ตรงข้างหน้า เหมือนอารมณ์เหมือนไอ้เขานี่เลย
วิบากอ่ะ
ไอ้ราชบุรีเลยนะเขาว่าโจมอ่ะ
ไปเหรอ
ขับเอฟไปอ่ะ โคตรโหดอ่ะ
อืม
นี่เน
โอ้ โอ้ยปะ
อันเหลือเรื่อง
โอ้ยปะ
นี่แหละนี่แหละ
โอ้ย
นี่แหละโอ้ย ต้องขับ
ดูทางสิน่ากลัว น่ากลัวงวดที่แล้ว เจ้าที่เจ้าทางเจ้าขาหนูมาเที่ยวนะคะ
ใจดีจะที่ทาง
พาลูกมาเที่ยวนะคะ
รถจะลงรถข้างหน้า
ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ
รถลงมา
ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยสาธุ
เย่ เยี่ยแตกเลยโยกไปโยกมา
ขออนุญาตนะคะผ่านทางนะคะ
เหมือนชีต้องต้องปั่นนี้เลย
ทางสุดจริงทางสุดจริง
โอ้ โอ้
มาเที่ยวนี่ทางสุดจริง
โยกไปโยกมา
เพราะว่ามัน
แต่
ขออนุญาตค่ะ
แม่ต้องบีบแต่จากข้างบน ว่าเราจะขึ้น
รถเก๋งมาไม่ได้นะ
ได้ค่ะ
เขาเขาทุกทุกงวด
แม่ติดใช่ไหม
งวดง่ายงวดที่แล้วเขาเขาเขาจอดกันอยู่ข้างล่างนี่แหละเขามีรถมารับไง
โอ้โอ้แม่
โอ้
โอ้ย
เอสโอ้โห ไม่อย่างนี้ดีกับทางเมาวันนี้อย่างนี้มันไม่เมารถเลย ถ้าอีกเดินขึ้นมา เดินขึ้นมา เวียน
น้อง
ลื่นด้วย จักรยานนะปั่น
ถ้าฝนตกตกเขาไม่เอาขึ้นมาไม่ได้หรอกเพราะมันลื่น
แล้วพอขึ้นเนี่ยถ้าตก
ก็ต้องเข้ารถมารับไงเขาจะขับชำนาญไงเขาจะรู้ เขาจะรู้ร่องถนน แต่อย่างเราไม่เคยขับแล้วก็เราจะขับแบบว่าไม่รู้ร่องถนนอาจ อาจเบี้ยวไปตกติดลงดินลมได้
ถ้าเรียบมาถนนอย่างนี้ไหมเรียบ
เรียบ นี่มันเจอน้ำซ้อเพราะว่าอะไร
ตก
ฝนตก อ้าว
ต้นไม้หัก
จะทับไม่ทับ
ต้นไม้ขาดครึ่งเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้หักนะอันนี้เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เดี๋ยว
ขึ้นมาได้ก็เก่งกับรถเราอะ
เออ ใช่
รถธรรมดาขึ้นมาไม่ได้หรอกไอ้นี่เครื่องสามพันนะเนี่ย ขึ้นสบายสบายเลยไม่ได้ ไม่ต้องอะไรเท่าไหร่เลย เร่งเบาๆก็
โอ้ ขึ้นมาได้ไงเนี่ย
เร่งเบาๆก็ขึ้นสบายๆไม่ รถเราแรงกว่าเขาอีกอะแต่เราขับไม่ชำนาญเท่าเขาแค่นั้นเอง
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะมีที่พักเลย
แต่หน้าหนาวเขาก็ถมให้มันเรียบๆไงตรงร่องน้ำอะไรพวกนี้เขาก็ถมให้มันเรียบ
ทางมันไม่น่ามีที่พักนะคะ
ๆอ๋ออันนี้เขา เดี๋ยวดูแล้วกัน <laughs> ที่พัก เป็นร้านเป็นคาเฟ่ที่เขามากินกันเลยเลย จะหลงกันยังไงอะเนี่ยปัญหา
เข้าเข้าคาเฟ่หรือที่พักเนี่ย
คาเฟ่แล้วก็เป็นที่พักด้วย
ก็เป็นที่เดียวกันนั่นแหละ
เราเคยมาเราก็เลย ขับขับมาเองเลย
แต่กว่าเราที่จะเราจะมาได้เราก็หลงหน้าหลงหลัง
ถึงแล้ว ร้านกาแฟมีกาแฟอยู่ข้างทางเนี่ย นั่นแหละถึงแล้ว
อันนี้ก็เป็นไร่
มาสวยไหม
ไอ้กาแฟ
เราตอนไหนอยากได้ยินแล้ว
ก็นี่แหละ
เนี่ยกาแฟเขาปลูกกาแฟ เรามาเก็บได้นะเนี่ยเดี๋ยวตอนเช้าก็มีกาแฟดริปให้เรากิน เขาบอกมาได้ไงอะพี่
คนก็จะค้นเวลาเขาเที่ยวกันอ่ะ
พี่มาได้ไงอะพี่
เต็มนะไอ้ปีใหม่อ่ะ
เออไม่มีไม่มีที่พักนะ
ต้องจองล่วงหน้าอันนี้ก็อีกรีสอร์ทหนึ่ง บ้านน้อยรีซูผักอะไร
บ้านน้อยรีซูเนี่ย
นี่อีกอีกอันหนึ่ง
อีกอัน
โอ้ระวัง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 อย่ามาติดตรงนี้นะ
เออโอ้ยกาแฟเต็มเลย
โอ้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 ย
กาแฟเต็มเลยเออ
เขาบอกพี่มาได้ยังไง
โอ้ย
โอ้ยวิวได้วิวได้ไม่ไม่ไม่นี่
ในก็เป็นของเรา
โอ้ยโอ้ย
โมง อ๋อ
ถ่ายตรงนี้เถอะ ถ่ายตอนสนใจ เออ
โอ้ ลงที่ไหนเหรอ
ถ่ายแล้วลงไปเช็คอิน
แม่ทำไม่เป็น
อ๋อว่า
เองเลยก็ลงมาปวดฉี่มากเลย
แม่
ฉี่ที่คาเฟ่เขาก่อนแล้วกัน
ไม่พูดเลยเนี่ยไม่พูดเหมือนหนูเลย
ฉี่คาเฟ่เขาก่อน
มีห้องน้ำเหรอคะ
มีมี
นี่ถ่ายตรงนี้ แฟนแฟนกล้องหน่อย
กล้าเดินใต้ต้นไม้ไหม
เดินเองดิ
เอาไปฉี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าบ้าน
เนี่ยต้นไม้ต้นไม้
ไหนบ้านก็เข้าบ้านนู้นเลย
เข้าเลยเข้าบ้านเลย
เอาก็เราต้องเช็คอินก่อนไง
แป๊บเดียว